เป็นถูกใจมากเลยค่ะ ชอบตาตัวเองมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟรนนะคะ 3 เดือนแล้ว เฟนรู้สึกว่าเข้าที่ประมาณ 90% แล้วค่ะตอนนี้ แต่ว่าเฟนคิดว่าถ้าเกิดแบบว่าเดือนที่ 4 ที่ 5 อะไรเงี้ยค่ะ จะเข้าที่ 100% แน่นอนค่ะ ตอนที่เฟนได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอนะคะ เฟนก็ได้มีการ request คุณหมอว่าอยากได้ชั้นตาประมาณนี้ ซึ่งเวลาผ่านมา 3 เดือน เฟนได้อย่างที่แบบคุยกับคุณหมอเลย เป็นถูกใจมากเลยค่ะ ชอบตาตัวเองมากเลยค่ะ ชั้นตาดูแบบชัดขึ้น ตาเปลี่ยนไป แล้วก็เวลาถ่ายรูปอะค่ะ รู้สึกว่าแบบว่าหน้าเปลี่ยนขึ้นค่ะ ไปในทางที่แบบสวยขึ้น ตั้งแต่วันแรกที่เฟนเข้ามาใช้บริการที่นี่นะคะ ตอนแรกก็แอบกังวลค่ะทำตาแล้วจะเป็นยังไง หลังจากที่ปรึกษาคุณหมอก็รู้สึกว่าคุณหมอค่ะ ให้คำแนะนำดีมาก แล้วก็พี่ๆในคลินิกอะค่ะ ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็คอยถามคอย follow เฟนตลอดเลยค่ะ และนี่แหละค่ะที่ทำให้เฟนรู้สึกรักเมโทรคลินิกมากๆเลยค่ะ